มาดูต้นไม้ยักษ์ครับผม จังหวัดอุทัยครับ ทางเข้าประมาณ 200 เมตร ครับ
เมื่อกี้15 อันนี้20
ครับ อันนี้20แล้วครับตะกี้15 บาท
เออ ติดกันเลยอะ
โอ้น้ำมาขึ้นถึงนู่นเลยนะ
โอ้โหเวลามันลาดอะ เวลาฝนตกก็ดูมันพัดเข้าไปเนี่ย
ครับแล้วขึ้นไปบนนู้นเลย ขึ้นถึงนี่แหละ
ไม่ถึงไม่ถึง
เอาเห็นนี่มันเป็นเนตรกรเลย
นี่มันน้ำฝนมันตก
อ๋อครับ ถึงแล้วครับเดินมาแป๊บเดียวครับ นี่ต้นหมากพระเทพปลูกไว้ครับ เดินง่ายครับมีถนนแล้วเดี๋ยวนี้
ป้องหิน โยมหินคืออะไร โยมหินก็เป็นแค่ต้นไม้ รากมันถึง
ไว้มาเที่ยวกันครับผม เจอกันใหม่ครับ